มาดูกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอยากพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับตามรายงานของปปชนั้นสอบสวนบอกว่าปี
ค่ะ
หกสาม ปปชได้รับเรื่องมาจากตำรวจแต่เรื่องนี้มีการสอบสวนมีการร้องเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คนที่เปิดเผยเรื่องนี้ก็คืออดีตหัวหน้าหน่วยพญาเสือชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรได้มีการไปตรวจสอบพื้นที่ตามคำสั่งของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชธัญญาเนติธรรมกุลภาพนี้เป็นภาพที่เราไปขุดหามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันที่คุณชัยวัฒน์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทั้งกรมป่าไม้ทั้งเจ้าหน้าที่ของสปปสี่กอรมนเนี่ยพันเอกพงเพชรเกศสุภะคนที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆในคดีนี้ที่สวมหมวกเบเล่สีดำเนี่ยเนี่ยไปร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหตุที่ไปตรวจสอบเพราะว่า สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณสุนทรเนี่ยทำหนังสือส่งไปยังสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีขอให้ร่วมชี้แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณด่านเนินหอม สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งทำหนังสือไปถึงผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติและหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขอความร่วมมือชี้แนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด่านเนินหอมเช่นกัน หน่วยพญาเสือจึงลงพื้นที่หาหลักฐานตามคำสั่งของอธิบดีกรมอุทยานและเพราะว่า มีพื้นที่รวมกันสองแปลงเนื้อที่มากกว่า ห้าสิบแปด ไร่เคยเป็นป่ามาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้า หรือว่าก่อนประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ไม่มีการเปิดพื้นที่ทำกินแต่อย่างใดแสดงว่าถ้ามีการนำสคหนึ่งมายื่นขอออกโฉนดสคหนึ่งใบนั้นบินมาจากที่อื่นหรือโฉนดได้มาโดยมิชอบ
ค่ะ
อันที่สองพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าดิบแล้งมีสภาพสมบูรณ์ สาม การตรวจเอกสารการชี้แนวเขตมีผู้ช่วยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในขณะนั้นมาร่วมชี้แนวเขตและเพราะว่าผู้ช่วยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คนนั้นชี้แนวเขตโดยมิชอบด้วยกฎหมายและปัจจุบันผู้ช่วยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คนนั้นถูกคำสั่งให้ออกจากราชการนี่ฮะสองแปลงแนวเขตสีแดงนั่นคือแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ค่ะ
นะครับเนี่ยช้าๆถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อว่าหยุดภาพนี้ไว้ได้ก็จะเห็นนะครับนี่ฮะ นี่คือแปลงที่ดินที่มีปัญหาก็คือแปลง สี่หนึ่งหนึ่งห้าแปด อยู่ด้านบนเหนือหมุดสีเขียวแปลงลงมาคือ
ค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งห้าเก้า และถัดไปคือแปลงด้านขวามือมุมขวาจอ
ค่ะ
นะครับคือแปลง สี่หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ นี่คือสองแปลงที่เกิดปัญหานะครับ อ่าไปต่อไปต่อนะครับหลังจากนั้นที่มีการตรวจสอบการที่นายสุนทรได้ทำหนังสือให้เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีร่วมชี้แนวเขตวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สอ องพันห้าร้อยหกสิบ มันเป็นการกระทำที่ไม่เคยเหมือนในอดีต เพราะว่าในอดีตเนี่ยใช้เจ้าหน้าที่มารับรองแนวเขต ฉะนั้นหน่วยพญาเสือจึงพบหลักฐานการได้มาซึ่งที่ดิน และมีการดำเนินการจับกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามบันทึกตามบันทึกจับกุมวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็พบว่ามีการแผ้วถางป่าบริเวณแนวเขตพื้นที่เนี่ยนะครับ กว้างประมาณ สี่ เมตร โดยรอบแปลงทั้งหมด สอง แปลงนี้นะครับ ส่วนที่นายสุนทรมอบหมายให้นายไพโรจน์กุลาบวงศ์เป็นผู้แทนผู้มีอำนาจมาพบกับเจ้าหน้าที่ในการร่วมกันตรวจสอบก็มีการพิสูจน์แล้วว่าพื้นที่ตรงจุดนี้ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมาย โดยการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศ ชัยวัฒน์นั้นบอกว่ามีการแจ้งความคุณสุนทรวิลาวัลย์คุณกนกวรรณวิลาวัลย์ฐานบุกรุกยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐโดยมิชอบด้วยกฎหมาย บุกรุกแผ้วถางพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ รวมทั้งหมดที่มีการสรุปไปแล้วเนี่ยนะครับเจ็ดฐานกระทงความผิดนี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ